พยายามลงวิดีโอให้เบิ่งไปเรื่อยๆนะคะพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้เอียงสิมาเฮ็ดแจ่วนะคะแจ่วแบบอีสานบ้านเฮานะคะพี่น้องก็สิมีกระเทียมนะคะแจ่วพริกเขียวค่ะนี่พริกเขียวนี่เอียงปลูกเองนะคะสิมีพริกวัตถุดิบมันก็สิมีพริกเขียวนะคะเอียงใส่กำมือหนึ่งนะคะแล้วก็ใส่กระเทียมสามหัวค่ะแล้วก็ใส่หอมหัวไอหอมแดงแขกนะคะหัวหนึ่งเฮาเสียลงไปขั่วนะคะพี่น้องลงไปเบิดเลยค่ะขั่วนำกันนะคะขั่วจนมันสุกพุ่นล่ะพี่น้องเฮาจังสิมาตำนะคะเอียงสิกินกับนึ่งปลานะคะพี่น้องอันนี้ไผก็เฮ็ดได้ค่ะแต่เอียงก็สิเฮ็ดสูตรของเอียงนะคะเนี่ยเฮ็ดง่ายๆค่ะนะคะแจ่วพริกเขียวค่ะพี่น้องนะคะเนี่ยนี่เฮาก็สิขั่วไปเรื่อยๆนะคะขั่วจนมันสุกพุ่นล่ะพี่น้องนะคะจะปัจจัยหลักมันก็สิมีพริกเขียวนี่แหละค่ะมีกระเทียมนะคะแล้วก็หอมหัวหอมแขกค่ะอย่างเสียมาขั่วนำกันจนสุกค่ะพี่น้องนะคะถ้าจังเสียไปตำนะคะพี่น้องเดี๋ยวเครื่องปรุงมันเฮามาเบิ่งทีหลังนะคะพี่น้องกลับมาแล้วอยากกินอาหารอีสานถึงระยะหนึ่งแล้วนะคะพี่น้องเนี่ยนะคะมันก็เริ่มสุกแล้วค่ะพี่น้องนะคะเฮาก็สิพอแล้วนะคะพี่น้องขั่วซ้ำนี่แหละค่ะแต่อยู่บ้านเฮาก็จี้เอานะคะพี่น้องย่างเอาเนาะแต่อยู่นี่มันบ่มีถ่านบ่มีเตาค่ะเอียงก็ส่วนมากเอียงก็เอามาขั่วเอาแล้วก็คือว่าเอาไปอบเอาจังซี่นะคะนี่ค่ะเดี๋ยวเฮาสิไปค่ะพี่น้องเฮาก็มาเบิ่งเครื่องปรุงนำกันนะคะพี่น้องเครื่องปรุงก็สิมีปลาร้าค่ะปลาร้าต้มพันท้ายนรสิงห์ใส่แจ่วใส่อิหยังก็แซ่บนะคะพี่น้องแล้วก็สิมีน้ำปลาค่ะนะคะเครื่องปรุงเฮาแล้วก็มีผงชูรสค่ะพี่น้องใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายนะคะแล้วก็ที่ว่าเฮาไปคั่วเมื่อกี้นะคะพี่น้องก็สิมีหอมหัวแดงนะคะแล้วก็พริกแล้วก็กระเทียมแล้วก็เอียงก็สิใส่บักนาวเปียงหนึ่งค่ะอันนี้คือพริกมันจะคือพริกหยวกนะคะพี่น้องเขาจะเอามาย่างนะคะเยอรมันแต่ว่ามันเป็นพริกเขียวนะคะเอียงก็สิมาตำร่วมกันกับพริกพริกอ่าบ้านเฮาเลยค่ะอันดับแรกเอียงสิใส่กระเทียมลงไปก่อนค่ะนะคะกระเทียมกับพริกนะคะพี่น้องใส่มือเลยนะคะเฮ็ดกินเองนะคะเฮาก็สิตำตำง่ายๆพี่น้องอันนี้แล้วเอียงก็สิตำนะคะค่ะพี่น้องเอียงก็ได้ตำตำพริกแล้วนะคะแหลกประมาณทำนี้นะพี่น้องแล้วแต่ไผมักค่ะ <coughs> ขอโทษเลยพอเราตำแหลกแล้วนะพี่น้องเฮาสิเอาพริกเขียวลงไปค่ะนะคะพริกเขียวลงไปตำก่อนนะคะ พริกเขียวพริกเขียวเยอรมันนะคะ อันนี้มันคือพริกหยวกหรอพี่น้องแต่ว่ามันมันน้อยกว่าพริกหยวกนะคะเอียงเอิ้นพริกเขียวเมื่อนี้เฮ็ดแจ่วพริกเขียวนะคะ พอเราตำ พริก พริกอ่า พริกเขียวแหลกแล้วพี่น้องเราเอา หอมแดงลงไปค่ะที่เราคั่วนะคะ ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตำค่ะ เฮ็ดแจ่วพริกเขียวนะคะพี่น้องมื้อนี้ กินกับหนึ่งปลา ปลาส้มค่ะปลานิลนะคะ ที่ว่าเอียงเฮ็ดไว้ใครอยากเฮ็ดกะลองไปเบิ่งพี่น้องนะคะ บีบบักนาวลง แล้วก็ใส่น้ำปลาแดกค่ะ เอียงน้ำปลาแดกเอียงใส่หนึ่ง หนึ่งทัพพีนะคะ แล้วก็ใส่ผงชูรสค่ะ กะเอาเลยพี่น้องใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาน้ำปลาใส่สัก หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะพี่น้อง นะคะ เฮ็ดกินแบบบ้านเฮานี่ล่ะค่ะ นี่ลงไป แล้วก็ตำค่ะพี่น้องนะคะ ง่ายๆค่ะ ขวดสากขวดโคกใส่กันเลยค่ะพี่น้องมื้อนี้ นี่ค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้องเป็นจั่งใดเป็นตาแซ่บบ่คะเนี่ย เนี่ย ตักเสิร์ฟเลยค่ะพี่น้อง นี่ หนึ่งปลาพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ หนึ่งปลา อันนี้หนึ่งปลา หนึ่งปลาส้มด้วยค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราสิมาตักเสิร์ฟกันเลยนะคะ ยังร้อนๆอยู่ค่ะนะคะ กินกับ นี่ นี่ค่ะพี่น้องยังก็ได้ ตักเสิร์ฟนะคะเอาปลาออกมานะคะแล้วก็ใส่ผักเข้าไปค่ะพี่น้อง นี่นะคะอันนี้ผสมปลานิ่นนะพี่น้องนะคะยังเฮ็ดไป เฮากินบ่เบิดเฮาก็ใส่ตู้เย็นไปนะคะ โอเคค่ะ นะคะ ตักเสิร์ฟเลยค่ะ พี่น้อง ขวดโคกใส่กันแต่เที่ยงค่ะเนาะค่ะ แจ่วพริกเขียวนะคะ นี่ค่ะพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ค่ะ ผู้ใดได้กินข้าวเที่ยงอิหยังเนาะค่ะมากินนำเอียงนะคะ มื้อนี้ก็พาเฮ็ดแจ่วง่ายๆสไตล์สาววานรนี่ล่ะพี่น้องกินกับนึ่งปลาส้มนะคะ ปลาส้มปลานิลนะคะ พี่น้องผู้ใดต้องการที่จะเฮ็ดคือเอียงก็ไปเบิ่งคลิปที่ผ่านมานะคะ พี่น้องเฮ็ดง่ายๆนะคะ ปลาส้มปลานิลนะคะ พี่น้องเอียงมีสูตรให้อยู่ใต้คลิปนะคะก็เบิ่งมื้อนี้เอียงพามาเฮ็ด พามาเฮ็ดแจ่ว แจ่วพริกเขียวค่ะพี่น้องกินกับนึ่งปลานิลนะคะแซ่บๆค่ะพี่น้องนะคะ จั่งใดถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด ซับสไครบ์ให้เป็นกำลังใจให้สาววานรด้วยค่ะพี่น้อง บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ